วันนี้น้องฟาร์มมาดูสวน สวนอะไรลูก อันนี้ต้นอะไร
ต้น ข้าวโพด
ต้นข้าวโพดอร่อยไหมครับ
อะไร
อร่อย
อะไร
อะไร อะไรลูก
ยืมน้ำกุดเหรอ
น้ำมาจากไหน
มาจากไหนอ่ะ
น้ำมาจากไหนอะครับ มาจากไหนลูก ไปดูสิ
มาจากนี้
มาจากไหน
น้ำคุณตาเนี่ย มันมาจากน้ำคุณตาเนี่ย
มันมาจากน้ำคุณตาเหรอครับ
ครับ
น้องฟาร์มจะเดินไปไหนครับ น้องฟาร์มจะรดน้ำผักเหรอ อะไรลูก อะไรครับ ว้ายนี่อะไร
อันนี้อะไรแม่มาดูใกล้ๆแม่มาดูใกล้ๆนะน้องฟาร์ม
มาดูใกล้ๆเร็ว ครับ น้องฟาร์มใส่รองเท้าบูทด้วย น้องฟาร์มใส่รองเท้าบูทสีเขียว น้องฟาร์มจะไปไหนครับ จะไปรดน้ำผักเหรอครับ
ครับ
ว้าว
ชิป
ไปครับ ว้ายเก่งจังเลย ไอ้ต้นอะไรตายแล้วเนี่ย
อะไร
ต้นอะไรตาย ต้นโหระพา โหระพาตายแล้ว
พาตายแล้ว
ทำไมมันตายล่ะลูก
ระวังเสียงมัน
น้องฟาร์มไม่รดน้ำมันก็เลยตายใช่ไหมครับ ขยับไปอีกลูก ขยับไปเอารดพริกรดพริก นี่น้องฟาร์ม นี่พริก ครับ
พริกก็ อะไรพริกมันเป็น
กำลังเป็นดอกครับพริกกำลังสวย ชาวสวนน้อย ชาวสวนฟาร์มน้อย ขยับไปอีกนู่นลูก ขยับไปอีก ไป แม่ดึงให้ ไปไปไปพอแล้วลูก พอแล้วตรงนี้แหละโอเค
อย่างนี้มันไม่มา
ขอล้างมือหน่อย ขอบคุณครับ
ต้นน้อยยังไม่
อ๋อ น้องฟาร์มว่าต้นอะไร อันนี้ต้นอะไรครับ
ต้นนี้
โอ้ยต้นมะเขือเทศลูก
ต้นมะเขือ
ครับ มันมีสองต้น นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งครับ นั่นต้นหนึ่ง รถให้มันโดนด้วยลูก ขยับมาอีก มันไม่โดน โอเค
เอาตัวไหม
อ่ะ ไปเอาต้นไม้ ไปเอาต้นไม้
ต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้อะไร
ต้นพริกครับ
ต้นพริก
ครับ
กำลังเป็นดอก
ครับผมกำลังเป็นดอกครับ
คุณตาไม่เอาสายยางมา
คุณตาเอาสายยางใหญ่นะ คุณตาเป็นผู้ใหญ่เอาสายยางใหญ่ๆ น้องฟาร์มเป็นเด็กน้องฟาร์มเอาสายยางเล็กๆ พอแล้วลูกไปต้นอื่นไปต้นอื่น โอเค
ต้นยังไงแซ่
เก่งมาก ต้นพริกครับ
เอาขึ้นโดนหลายแท้
พริกหลายต้นเลยหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดเจ็ดต้นเลย
ทุน
น้องฟาร์มต้นมะเขือ นี่ต้นมะเขือ รดต้นมะเขือน่ะตรงนั้นลูก รดน้ำต้นมะเขือด้วยมันต้นเล็ก โอเค เก่งมากมากเลย
ต้นนี้
นี่ต้นมะเขือเทศลูก นี่ต้นมะเขือเทศเล็กอีกต้นหนึ่ง ตรงนี้นี่ลูกนี่ นี่ตรงนี้ครับ เก่งมาก
ตอนนี้ แม่นี่อะไร
พริกเหมือนกันครับ
ที่หลายแค่
หลายวะลูก
แม่พูดอะไร
คุณกระหลายพี่กระหลายบอกครับ
แม่อย่างพูด
พริกเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับพริกเต็มสวนเราเลย
แม่มังไม่ เอาใส่ยังล่ะ
ไปแม่ดึงให้นี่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 น้องฟาร์มต้นมะเขือเทศอีกแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้โอเค
ที่ป่วย
ขี้ควาย คุณตาเอาขี้ควาย คุณตาเอาขี้ควายใส่ด้วยน้องฟาร์มนั่นต้นนึง ต้นเล็กต้นเล็ก รดน้ำให้มันโต เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโตไหม เก่งมาก พี่ฟาร์มเก่งมากครับ
แม่น้ำมันจะไหลไปใส่ไหน
มันจะไหลลงไปใส่ดินครับ ไปลูกไปรดต้นอื่นได้แล้วครับ
นี่มาตัวนี้ ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ชื่อ
ต้นพริกกับต้น
แม่ ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
นี้ชื่อว่าต้นพริก
ต้นพริก
พริก พริกกับต้น
อะไร
<laughs> กับต้น อะไรวะ
ต้นอะไร
น้องฟาร์มรู้จักหรือเปล่า
อีก ไม่
ผักชีครับ
ชี
ครับ
แต่น้องยังไม่เห็นต้น
อีหยังเขาห่ม
พักเขาห่มแล้วมันหอน
พักห้อนบ่ลูก
ครับ
โอ้ พักห้อนพักเขาห่ม
พักมันเขาห่ม
พัก ผู้ใดเอาพักเขาห่มลูก
คนตา
คุณตา
พักเขาไม่ห่ม
ใครเรียกน้องฟาร์ม ใครเรียกน้องฟาร์มครับ อันนี้ต้นอะไรอะครับ ต้นอะไร
ไม่รู้
พริกครับ พริกครับพริกเต็มสวนน้องฟาร์มเลย พริกเต็มสวนน้องฟาร์มเลยหู ข้างหลังข้าวโพดเต็มเลย ข้าวโพดน้องฟาร์มเต็มเลย ฟาร์มครับ ข้าวโพดเต็มเลยลูก ต่อไปต้นมะเขือนะครับ มะเขือต้นที่หนึ่ง พอแล้วครับ ไปมะเขือต้นที่สอง <laughs> มะเขือต้นที่สอง มาลูกต้นที่สามเร็ว มะเขือต้นที่สาม มาอีกลูกมาต้นที่สี่
แม่บอกว่าจะเพชรอ่ะ
ลดต้นที่ห้าแล้ว มะเขือต้นที่ห้าต้นสุดท้ายแล้วลูกต้นสุดท้ายแล้ว โน่นน้องฟาร์มต้นนั้นยังไม่ลดเลย นั่นแหละ ครับเก่งมาก ไหนต้นข้าวโพดน้องฟาร์มอยู่ไหนครับข้าวโพด โอ้โห ต้นใหญ่มากเลยน้องฟาร์มเดินเข้าไปอีกสิ เดินเข้าไปดูสิน้องฟาร์มตัวแค่นิดเดียวเองลูก เทียบกับต้นข้าวโพดแล้วต้นสูงมาก อะไรครับ ข้าวโพดนี่ไงพี่ฟาร์มนี่ นี่โอ้ ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว
แม่
อันนี้เป็นสีดำด้วยลูก
แม่แกดูกัน
แกะดูไม่ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณตาก็จะเก็บไปให้น้องฟาร์มต้มกินอร่อยมากเลย นี่ข้าวโพดฟาร์ม เต็มเลย
เขาดูแล้ว
น้องฟาร์มจะพาแม่ไปดูตุ๊กแกเหรอ
มา
อันนี้พี่ฟาร์มพาแม่มาดูอะไร ดูอะไร ดูอะไรลูก
แก
ไหน มีไหม มีไหมลูก
เลยตัวใหญ่
ไหน แม่ขอดูหน่อย
มานะแม่
ไหนลูก
แม่บังนั่น
ไหน
เห็น
นั่นไง นั่นไงตุ๊กแก ตัวเบลิ่มเลยน้องฟาร์ม
โอ้ยโอ้ยอะไรจะไปเคยนั่น
เป็นหยัง เห็นมั้ย
ไหน
นั่นไงตุ๊กแก พี่ฟาร์ม ดู ตัวเบลิ่มเลย
อย่าไปบัง อย่าไปบัง
เห็นไหมครับ ปาดน้องฟาร์ม ตัวใหญ่นะลูกเอ้ย ตุ๊กแกตัวใหญ่ปะลูก
ตัว
เอ้ยของเล่นเด็กบ้านนอก ของเล่นเด็กบ้านนอก
ห้องเด็ก
ไม่มีสไลเดอร์ใช่ไหมลูก ไม่มีสไลเดอร์น้องฟาร์มก็เล่นแบบนี้ใช่ไหม ครับ <laughs> ตกวะ ตกไป ตกไป อุ้ยตกซะนะตกซะนะตกซะนะ เฮ้ยอย่ายืนนะลูกมันจะตกลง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  เอาเร็ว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  ลงเร็วเร็วเร็ว โอเค ไปเรากลับบ้านกัน ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านน้องฟาร์มบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย
บ๊ายบายจนใหม่
ไหว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวน้องฟาร์มจะทำคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย